ได้มีโอกาสเดินนิดหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า เป็นวันที่ถือว่าไม่มีแดด อากาศครึ้มทีเดียวนะครับ รอผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีเปรู ประจำปี 2021 นะครับ ทีนี้ คะแนนนี่ ใกล้เคียงกันมาก ปรากฏว่าตอนนี้นี่คุณคาสติโล เปโดรคาสติโลคะแนนนำอยู่นิดหนึ่งนะฮะ 50 ต้นๆนะครับเปอร์เซ็นต์ ส่วน คุณเคโค 49 ปลายๆนี่ก็ แค่นิดเดียวเนี่ยนะฮะก็ ยังต้อง ลุ้นจนถึง นาทีสุดท้ายทีเดียวว่าจะเป็นยังไงนะครับ คุณเปโดรก็จะมีแนวคิดทางซ้ายนะครับคุณเคโคก็จะเป็น แนวคิดด้านขวานะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เปรู กำลัง จับตามองคนเปรูก็ มองอยู่นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ อย่างที่บอกว่าก็มีความตื่นเต้นกันพอสมควรนะฮะใน บรรดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีฐานะนะฮะ หรือว่าคนที่มี ทรัพย์สิน ก็มีความเป็นห่วงเป็นกังวลว่า เรื่องราวข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ผมก็เชื่อว่านะครับ political campaign หรือว่าการหาเสียงเนี่ย แน่นอนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คงพูด นะฮะ ได้หลากหลายแต่ว่าเอาเข้าจริงในการปฏิบัติเนี่ยคงต้องดูนะครับว่า practical หรือเปล่ามีผลทางปฏิบัติหรือเปล่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ แล้วก็เชื่อว่า ผมมีความเชื่อนะครับว่าเปรูก็คง ไม่เปลี่ยนไปนะฮะไม่เปลี่ยนไปมากนักนะครับ แล้วก็ มีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมในเรื่องของ อนาคตนะครับของเปรู นะครับก็เชื่อว่าไม่ว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีมาเป็นรัฐบาลนะครับ ก็คง ทำความ เจริญความมั่งคั่ง แล้วก็สร้างประชาธิปไตย ในเปรูนี่เป็นสิ่งที่ผมมีความเชื่อนะครับก็ เปรูก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในลาตินอเมริกานะครับเป็นเศรษฐกิจ อันดับต้นๆของลาตินนะครับ แล้วก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญของไทยนะฮะ เราก็ มี ความตกลงเรียกว่าเป็น Early Harvest เป็น Free Trade Agreement กับ เปรูเราก็พยายามดูอยู่เหมือนกันว่า ในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถทำเป็น Comprehensive Free Trade Agreement กับเปรู ได้หรือไม่หรือว่าเมื่อไหร่นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับทั้งสองประเทศนะครับ คือเปรูก็สามารถใช้ไทยนะครับในการที่จะ กระจายสินค้าหรือว่าบริการนะครับในตลาดอาเซียนในตลาดเอเชีย ไทยก็สามารถใช้เปรูเนี่ยนะครับ ในการเจาะตลาด ลาตินอเมริกา นี่เป็น ผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เปรูฉลอง 200 ปีนะฮะ Independence เมื่อเช้าผมก็ได้มีโอกาส ดูดีไซน์นะครับที่เราจะทำโปสเตอร์นะครับเพื่อที่จะฉลอง 200 ปีที่นี่นะครับ ก็ ดูคิดว่าโอเคนะครับ เมื่อทำออกมาแล้วก็คิดว่าจะติดในสถานทูตเนี่ยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะขอทางเขตของลิมานะครับ ติดตาม ถนนนะครับ ก็ดูว่าจะมีช่องทางความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ ยังจับตามองการเลือกตั้งอยู่ต่อไป ตอนนี้รอคะแนนที่มาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็คะแนนที่มาจาก พื้นที่ไกลๆชนบทนะครับ คุณเปโดรคาสติโลก็จะมีฐานเสียงจาก ผู้ใช้แรงงานเยอะนะครับ ส่วนคุณเคโกก็จะเป็นคนชั้นกลาง แล้วก็คนมีฐานะนะฮะแล้วก็ฐานเสียงก็จะอยู่ใน กรุงลิมากับจังหวัดใกล้ๆนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องของ การเมืองนะครับ เรื่องของ ความแตกต่างทางด้านฐานะก็มีอยู่นะครับ มีอยู่ ก็เห็นนะครับ ทุกครั้งออกไปเดินก็จะเห็นว่าคนที่รวยก็ถือว่ารวยมากๆนะครับ รวยมากๆ มีบ้านอยู่ในอเมริกา มีลูก ส่งลูกไปเรียนในยุโรปนะครับ ส่วนคนที่ struggle นะครับ ก็มีมากพอสมควร นี่ก็เป็นโจทย์สำคัญของรัฐบาล ผมคิดว่าทุกประเทศนะฮะ ในการที่จะทำให้ ความแตกต่างทางด้านฐานะ ความแตกต่างทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ น้อยลง ก็ ขอทักทายมาแค่นี้ก่อนนะครับ